สวัสดีครับ ผมนาย khachonsak Anantawan รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า จากคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ได้มาสังเกตการสอนที่โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาสังเกตการสอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ แปด มกราคม พศ สองห้าหกสี่ นะครับ กิจกรรมที่เราทำในช่วงสังเกตการสอนนะครับ ได้รับมอบหมายให้สังเกตการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และบางช่วงได้ควบคุมชั้นเรียนแทนคุณครูที่ลากิจลาป่วย และช่วยกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนนะครับ ปัญหาที่พบนะครับ หนึ่ง นักเรียนแต่ละคนมีพื้นฐานไม่ค่อยเท่ากัน อย่างเช่น นักเรียนบางคนท่องสูตรคูณไม่ได้ บางคนบวกลบเลขไม่ได้ บางคนอ่านออกเขียนไม่ได้ สอง นักเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียน เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ การแก้ปัญหานะครับ หนึ่ง ปรับพื้นฐานโดยการให้นักเรียนท่องสูตรคูณทุกวันหัดบวกลบเลข หัดอ่านออกเขียน ข้อสองนะครับ ให้ยึดโทรศัพท์แล้วหักคะแนนด้วยนะครับ พฤติกรรมของครูนะครับ คุณครูแต่ละคนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามระเบียบของโรงเรียน พูดจาไพเราะ น่าฟัง ใจดี และให้คำปรึกษาแก่นักเรียนทุกๆคน และอีกอย่างนะครับ คุณครูได้ศึกษาหาความรู้ที่แปลกใหม่เพื่อมาพัฒนาการสอนของคุณครูนะครับ สิ่งที่ได้รับนะครับ ครับ หนึ่ง ได้รู้วิถีชีวิตของคุณครูในโรงเรียน ได้คำแนะนำคำปรึกษาของทางคุณครู และประสบการณ์ต่างๆ ในระยะเวลาที่มาสังเกตการสอนนะครับ และผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ